สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภู ชาแนลนะครับ วันนี้เราก็ดูนะครับพื้นที่ อ่าหลังจากฝนตกนะ เอฟ ซี นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ เอฟ ซี นะฮะ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดูรอบบ้านแมงทับภูนะฮะตอนนี้นะครับ เอฟ ซี โคลนเต็มแฉะเอาไปเลยนะ เอฟ ซี นะฮะ ดูสิครับ ผ้านี่ดำปิดปีหมดแล้วนะ เอฟ ซี ผมต้องได้ทำความสะอาดนะฮะเนาะนะครับ ดูสิครับผม โอ้เมื่อเมื่อวานตอนที่กลับมา เอฟ ซี ก็เต็มเหมือนเดิมนะครับผมเช็ดถูอีกไปฝนตกอีกเต็มอีกนะ เอฟ ซี นะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะ พี่แดงกลับมายังนะครับ อ๋อไม่เห็นนะ เอฟ ซี อยู่ป่าสวนยางนะ เอฟ ซี ตอนนี้ อ๋อ อ๋อนะครับเขียวขจี นะฮะ อ๋อพี่แดงอยู่บ้านนะ เอฟ ซี พี่แดง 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 <laughs> ทำอะไรกิน อ่านะฮะกินกินข้าวกับแฟนครับ เป๋ นี่นะครับเราเปิดไฟก่อนนะฮะ อันดับแรกเราก็จะ เปิดไฟห้องครัวนะครับเพื่อที่จะทำแกงเห็ดเหมือนเดิมนะฮะ แกงเห็ดแล้วก็ ตำแมงแคงนะฮะ เอฟ ซี เพราะว่าทอดปลาหมึกด้วยเนาะนะครับข้าวมีอยู่ คุณเอา เปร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  เฮ้ยกินข้าวยัง แน่แน่แน่กระดิกหางแป๊บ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 เลยนะ เราก็จะไปหาเห็ด เดะนิดนึงนะ เอฟ ซี ฝนตกนะ เราก็จะไปเก็บ ใบแมงลักเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี ก็จะทำเมนูเดิมนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี เหลืออยู่ นะแล้วก็จะ ทำ ตำนะฮะ ตำแมงแคงนะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบมาก แล้วมีใบมะขามอ่อนนะฮะ มาที่แปลงผักนะ เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูที่แปลงผักว่าเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ผมปลูกอ้อยเนาะนะ เอฟ ซี นะครับ โตถึงไหนแล้วว้าวนะ เอฟ ซี นะฮะ โตมากแล้วใกล้แล้วนะ ใกล้จะได้กินอยู่นะฮะ อ้อยนะครับ แต่แปลกนิดนึงนะ เอฟ ซี มันจะมีใบขาวๆนี่คืออะไรนะฮะ มันโตไหมนะครับ หรือว่าอย่างไรนะฮะ นี่ครับ สวยอยู่นะ ก็จะเป็นกอนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับ ต้นอ้อยนะครับ ที่ผมปลูกนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับ ปลูกเองกับมือนะฮะ ต้นมะพร้าวนะครับผม นี่ครับผม นี่เกิดอยู่นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม แต่ว่าที่ผมปลูกอยู่แถวนี้เกิดไหมนะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ โอเค สวยงามนะครับ ต้นมะนาวนะ เอฟ ซี นะครับ ต้นมะนาว อันนี้ต้นลำไยหรือต้นผักหวานรวมด้วยนะฮะ นี่นะครับต้นผักหวานทั้งก็ต้นลำไยนะฮะ ที่แรกกะว่าจะซื้อต้นลำไยอย่างเดียวนะครับ โชคดีนะครับ มีต้นผักหวานมาด้วยเนาะ ก็จะได้เป็นสองทบเลยนะฮะ เอฟ ซี อันนี้กินกับลาบนะฮะ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ผักติ้วนะ ใช่ไหม เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวลองก่อน ไอ้ผมซื้อมา ไม่ใช่นะ เอฟ ซี ไม่ได้กินกับลาบอย่างเดียวนะครับ มันไม่ใช่ ต้นมะนาวนี่ผมซื้อมาสองต้นนะ เอฟ ซี ตายต้นหนึ่งเนาะที่รอดมาได้นะ เอฟ ซี นะครับ เละนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะ เอฟ ซี ต้นนี้ก็ด่าหญ้าไปแล้วแหละนะฮะ ด่าหญ้าอะไรต่างๆ นี่ต้นถั่วเนาะแล้วก็มันก็เกิดขึ้นมาเนาะ หลังจากปลูกก็ได้กินถั่วนะ นี่นะครับ เอฟ ซี มีลูกไหมนะ ก็นี่นี่นะครับต้นหนึ่งนะครับ สามารถเด็ดกินได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ชิมนะครับ เราก็จะไปดูด้านนั้นด้วยนะฮะ ว่าเกิดมาต้นถั่วที่ผมปลูกนะ กินได้เลยครับปลอดสารพิษนะ มันไม่เกิดเท่าไหร่นะ เอฟ ซี ฝั่งนี้นะฮะ ยังไม่เกิดนี่ต้นหนึ่งนะฮะ นี่นะครับเป็นลูกแล้วแหละนะ ก็โตขึ้นมาอยู่นิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ที่ผมปลูกกับมือนะ เด็ดปึก ครับผม ผมปลูกเยอะอยู่นะนะ เอฟ ซี ผมปลูกเยอะอยู่นะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตายนะ โอเคเราไปเอาใบแมงลักกันนะ เอฟ ซี เพื่อที่จะไปทำประกอบอาหาร นะฮะ ใบแมงลักนี่ก็สวยอยู่ ตัวนี้ดีกว่า อืมนะครับ ก็ปลูกน่าจะปลูกใหม่นะหรือว่ามันโตขึ้นนะครับ หลังจากฝนตกนะฮะ เอฟ ซี ใช่ไหม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ช่องแมงทับภู ชาแนล ครับ ขอบคุณมากครับผม